โอเคครับ โดนๆมาเจอหนึ่ง กับมาตัดผม จำปีบาร์เบอร์พี่น้อง บ่เป็นบ่ได้มาโดนหรอบ่จัง
มาโดนแล้ว
บ่ได้มาโดนแล้วครับเนาะ ที่ว่าบ่ได้มาก็ไปบังเอิญก็ไปพ่ออยู่สุวรรณก็ไปตัดอยู่สุวรรณบ่ตามชื่อพี่น้องไปพ่อบ่ใช่กับคนใช่เนาะว่าที่ร้านตัดผมนะครับ ที่แน่ๆก็คือจำปีบาร์เบอร์นี่แหละครับ ร้านประจำผม ครับเป็นช่างประจำสำคัญครับไอ้ พวกดาราเพิ่นนั่นแหละครับเพิ่นที่มีร้านประจำเด้ เอาข้างบนห้อง
ส่งไหน
เอาข้างบนห้องหรือเอาข้างล่าง แปลนนั่นล่ะ ไปหยังก่อน อันนี้มุ้งข้างๆไถขึ้นไปเลยก็เอาข้างบนห้องมัน
กินเฮ็ดบ่
เห็นบ่สิเฮ็ดบ่
กินเฮ็ดจ้ะ
เอาสิว่าแม่นอยู่บ่
กินเฮ็ดเบอร์ใดเบอร์4เบอร์3
เอาข้างบนห้องนะ บ่
ห้องไปเบิด
ข้างล่างบ่ตรงห้อง เห็นบ่
กินเฮ็ดนะ
เห็นบ่
เห็นตัว
จะกินหยังล่ะ
ส่งเติมเนาะ
ก็ข้างบนเนี่ยยาวจังหน่อยจังซี่นะความหมายบ่ถึงกับหล่นเลยนะ
เอาเบอร์4บ่
ลอง
กินเฮ็ดเนาะ
ก็ตัดแม่งก็ได้แต่ผมมันตันหมด ครับ
สิบ่
ฮะ
เอาสิบ่ข้างบน กินเฮ็ดหูจักบ่
บ่ฮู้จักดอกสกินเฮ็ด
โล่นนะ
ฮะ ก็เอาโลนนั่นแหละแต่ว่าข้างบนให้มันยัง
ยัง
หลายกว่าข้างล่างนะ นั่นน่ะ ไอ้ผู้ตัดนี่ฮู้เลยครับแต่ว่าผู้มาตัดนี่บ่ฮู้จักทรง นะครับ โดนๆมาเทื่อหนึ่ง นะครับโดนมาเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเราหูเรายังเอาให้แปลนเลยก็ ครับ ผมงอแล้วพี่น้อง ต้องไงที่เฒ่าแน่แล้วครับเฒ่าแล้วแต่ว่าเฒ่าบ่ทันแล้วดอก อันนี้เฒ่าอีกอยู่ นะครับ เฒ่าอีกอยู่ขอบคุณ FC เนาะ ขอบคุณทางช่อง TikTok ขอบคุณทางช่อง YouTube ขอบคุณทาง เพจกันแล้วกันเด้อนะขอบคุณหลายๆ นะครับ มื้อนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดกับพี่น้อง นะครับมื้อนี้บ่ได้ไปเพิ่นแล้วครับมื้อหน้าอยู่ดีไปแห้งสิไปมือ ไปเก็บเห็ด เก็บพุ่นแล้วครับเก็บน้ำปลาน้ำดงพุ่นแล้วพี่น้อง วันนี้มาตัดผมจักหน่อยก่อน นะครับ ผมย่อแล้วขั้นหัวหยาบหยาบ หลายคนก็ถามผมว่าเนาะกับผมไปว่า บางคนก็ว่า อันจะบวชเสียงไหมบ่พะนะเพิ่นว่า <laughs> บ่ได้บวชดอกนะครับ ผมนี่คนผมยาวบ่ได้ครับขั้นหัวยากยากพี่น้อง ครับอ่ะ นะครับช่างจำปีบาร์เบอร์ในอยู่บ้านโพนขวาวนะครับสังกัดกับบ้านผือโพดหมู่ที่2ครับตำบลทุ่งศรีเมืองอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอยู่ทิศตะวันออกโรงเรียน โพนขวาวพิทยาคมเนาะกับบ้านโพนขวาวครับในสังกัดของบ้านผือโพดคือเก่าเนาะ ครับได้ทราบว่าเพิ่นกำลังสิขอแยกหมู่บ้านไทยบ่บุญนี่
บ่
นะครับ ก็ว่าตามซื่อครับผมในฐานะประชาชนคนอยู่บ้านใกล้เคียงกันครับก็อยากให้ได้อยู่ดอกนะครับ
บ่ได้
ครับเพราะว่าบ้านผือโพดเนี่ยหมู่ใหญ่นะครับเป็นบ้านหมู่ใหญ่มีสองคุ้มเนาะครับบ่ตามซื่อเนาะครับมีความเห็นส่วนตัวผม พอบ้านโพนขวาวนี่ครับแยกมาจากส่วนกลางผมก็ว่าเป็นสิตั้งได้อยู่หมู่บ้านหนึ่งพุ่นล่ะพี่น้อง ครับ ครับเปรียบใส่บ้านนู้นก็ย่อมจากบ้านผมมันก็ได้สี่บ้านพุ่นครับ ครับนกก็ย่อมที่ว่า เพิ่นให้เรียกก็ต้องใช้ที่เป็นบ้านอยู่กลางทุ่งกลางทางเนาะไปมาหาสู่ไปทำ ธุรกรรมทางอำเภอกะยากนะครับก็เลยเพิ่นก็เลยแยกให้ผมคิดว่านะครับผมคิดว่านะครับคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นเนาะ ครับคิดว่าน่าจะเป็นเช่นนั้นกันแล้วกันครับเนาะ อยากให้ ได้ให้แยกก็ดอกครับ นี่ครับ ก็เริ่มลอกกันเนี่ยแล้วต้นไหม ครับ จังจำปีบาเบอร์นี่พี่น้องว่าตามเสือ ต้องโทรมาก่อนเนี่ยครับมันบ่ทันบ่ว่าง นะครับ ยากก็ง่ายก็บ่ได้กินมันนะ ผมก็โทรมาถามว่าว่างหรอไปแล้วครับเป็นว่าว่างก็เหลืออยู่สองคนพอดีแล้วครับ แล้วก็เหลือสองคนจบมาพอดีแล้วไปนะพี่น้องก็ง่ายว่าท่านได้กินนะครับขอลองสักก่อนเถอะ นะครับ บ่ได้มาโดนหรอก ครับ ผมน่ะก็ยาวไว้ๆเลยพี่น้องเลย มันแม่นเล็บมือเล็บตีนมาท่านตัวนะครับยาวไว้ยังสิหัวมันสิบ่คาว่าล่ะบ่ไปนี่ ครับ15 มื้อครับตัดทีหนึงว่าตามชื่อผม ครับ15 มื้อเทื่อหนึงนะครับบ่พอเดือนจักเทื่อ นะครับโดนบ่ได้ นะครับคันหัว คันหัวยากยากพี่น้อง เอาก็ขอบคุณ FC เด้อนะครับช่วงนี้นะครับ ผมไปอยู่ในช่อง TikTok หลาย นะครับ ช่อง YouTube ก็โดนๆจากลงเทื่อหนึ่ง นะครับ เพราะคนไปเมืองทั้งช่อง TikTok นั่นหลายแห้ง นะครับ ทั้งเพจก็มีแน่ก็ขอบคุณคือเก่า ครับช่อง TikTok นี่หลาย เนาะ ผู้ใดก็เมืองแต่ TikTok ครับ เด็กเล็กเด็กน้อยก็เมืองแต่ TikTok นะครับค้านเป็นบอกว่าเป็นกับเมือง TikTok ได้พี่น้อง ครับช่อง TikTok กำลังมาแห้งนะครับ มีคนโหลด TikTok นี่ประมาณ ก็ได้ครับตามฟังใน TikTok ครับ 4,000 กว่าล้านคนทั่วประเทศเนาะครับ 80% ไปอยู่ TikTok อีก 20% ไปรองอยู่ทาง Facebook นะครับน้อย ก็ไปอยู่ TikTok หลาย พี่น้องที่ฟังข่าวฟังต่างๆคู่มือนี่ก็ครับ ไปเมืองทั้ง TikTok นะครับว่าจะเป็น ข่าวหน่อยข่าวใหญ่ข่าวนักไก่ข่าวไก่พี่น้องข่าวอีหลีก็มีครับข่าวตลกก็หลาย นะครับมีช่อง TikTok นะครับผมก็ไปอยู่ใน TikTok หลายๆคู่มือนี่
ไปลงเฟซ
นะครับ อนุโดนผมก็ลงเทื่อหนึ่งทั้งเพจเนาะครับคนไปอยู่ช่อง TikTok หลาย เอายังไงก็คือนะครับคนไปใส่หลายก็ไปหันนะครับหลาย นั่นนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้พี่น้อง นะครับไปหลวงพ่อทรายเด้อครับพี่น้องบ่บอกมองดอก ผมไปเมื่อวานนี่ครับอุ้ยผมว่าเป็นเพิ่นเฮ็ดบุญบั้งไฟพี่น้อง รถเก๋งรถคันรถเบนซ์ก็ไปนะครับที่รถเบนซ์รถเก๋งป้ายแดงก็ไปเก็บเห็ดพี่น้องบ่ตามซื้อ ครับจอดซากลากอยู่ พ่อค้าแม่ขายขายน้ำพี่น้องขายพวกก๋วยเตี๋ยว นะครับจอดต่อคิวกันอยู่
ตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวปานนั้น
นะครับผมก็เลยถามว่าหมู่เจ้ามาขายนี่ ไม่ได้เสียค่าว่างค่าที่บ่เลยว่าเพิ่นขายมาขายซื่อๆเนาะครับนะครับ ไปเก็บเห็ด อย่าลืมนะครับไปเก็บเห็ดนี่เนาะครับ พี่น้องผู้ใดอยากได้เห็ดนะครับ บ่ไปเก็บก็ได้ครับไปซื้อเอาเลยครับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่ครับเพิ่นขายตาละ100 200พี่น้องมีเห็ดพวกเห็ดเขาไข่เห็ด หลายอย่างหลายแนวครับพี่น้องเจียมกันเนาะกะตาละ200กะตาละ100ตาน้อย100ครับตาใหญ่200นะครับ อันเห็ดปวกหลายๆเนี่ยก็300พี่น้องเมื่อวาน เลยคนก็ไปซื้อเอาซื้อๆครับบ่ไปเจ็บเพิ่นมาเจ็บบ่เป็นหมูป่าบ่เป็นย่าน มดกัดพะนะ นะครับ นี่คือกัน เจ็บมากพี่น้องอยู่แถวบ้านกับไปกูมือแล้วครับ ไปมักมั่นเนาะผมกับไปอยู่ครับไปถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ แต่ไปจะมากก็อยากนอนเลยพี่น้อง เมื่อตาเสียบ่ขึ้นแล้ว ครับ อยู่ซื่อๆก็บ่เป็นหยังดอก ไปเลย ไปแล้ว เปิดมาก็อยากนอนแล้วเด้อพี่น้องมาที่นี่ครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องอีกทีหนึ่งเด้อนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกัน นะครับอันนี้ ขอบคุณ FC ในสุวรรณภูมิครับขอบคุณ ครับร้านอาหารหลายหม่องหลายบอนเนาะครับสุดท้ายกับผมไป เยี่ยมไปกินร้านอาหารตามสั่งเฮือนเฮาเนาะกับพี่น้องของคุณ ของท่านคุณครูยายปราณีจันทร์ภูมิเนาะครับท่านเป็นผู้สอนอยู่โรงเรียนเจริญศึกษาครับเพิ่นมี นะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับกับเงินเฮาอยู่บ้านโพนสูงหมู่ที่9ตำบล สุวรรณภูมินะครับอำเภอสุวรรณภูมิร้อยเอ็ดพี่น้อง บริการอาหารตามสั่งขอบคุณเจ้าบริการโต๊ะจีนพร้อมนะครับราคาถูกผมไปเบิ่งแล้วครับผม ไปนั่งกินขอบคุณไปนั่งกิน ครับโดยเฉพาะนะครับ ข้าวผัดนะครับสั่งได้พี่น้องสั่งใส่กุ้งใส่หมูแซ่บแซ่บพี่น้องเลย วันนั้นผมว่าผมจะมากินหลายนะครับผม ฟาดผมจานบักใหญ่หนึ่งพี่น้องโอ้ยแซ่บหลายนะครับราคาก็บ่แพง นะครับผมว่ามันอยู่จานละ70 80 บาทพี่น้อง จานละ30ไปนะ ก็ตามซื้อครับ กินอิ่มแล้วกินบ่หมดครับห่อมานำ <laughs> นะครับ ร้านอาหารตามสั่งของท่านคุณครูยายคุณครูปราณีจันทร์ภูมิเนาะกับอยู่บ้านโพนสูงหมู่ที่9ครับตำบลสุวรรณภูมิ อำเภอสุวรรณเนาะครับบ้านโพนสูง ครับเป็นร้าน อาหารตามสั่งมีบริการขอบคุณเจ้าบริการ ก๋วยเตี๋ยวครับหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มักต้มมัก ต่างๆกับมีเมิดกวนกูแนว นะครับ แซ่บหลาย นะครับ หลายหม่องหลายบอนว่าจะเป็นอยู่เยืองๆครับ ครับบิ๊กซีสุวรรณภูมิพี่น้อง ร้านอาหารครับสวนอาหารอีสานเลิศรสพี่น้อง ไปช่วงบ่ายแล้วใครแน่พี่น้องไปช่วงเที่ยงไปหาบ่ายโมงพี่น้องเอ้ยบ่มีหม่องสินั่ง หลายกระไดหลายกระดอกกระเดียครับเฮ็ดเสียก็เฮ็ดเสียโพดพี่น้อง มีแต่เจ้าหน้าที่ไปนั่งกินซากลากอยู่ นะครับ เฮ็ดนำกับบ่ท่านเพิ่นว่าผมไปเบอร์หนึ่งเนาะครับ นะครับ เจ้าอยู่สักก่อนว่านะ ให้เพิ่นกินอิ่มก่อนเพิ่นว่า <laughs> เอาคนเลย เอาคนเลยฮะเอาเลยเอาไปยัง อึ๊บ เห็นบ่ โอเคกับคนหนวดจักหน่อย ครับขอบคุณหลายหมองหลายบอลนะครับในตลาดสดขอบคุณนะครับเอซี่ในสุวรรณภูมิเด้อนะครับ ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อขาย นะครับ แม่ค้าพ่อขายในสุวรรณหลายนะครับอยู่กุหม่องกุบอนแล้วครับ โดยเฉพาะนะครับ นี่แหละครับใกล้ๆผมนี่แหละครับอยู่ที่บ้านโพนขวาวนี่แหละ ไปสาวตัวใหม่บ้านแล้วไปบุญนี่ นะครับ FC หลายแล้วหมองหลายบอล นะครับอยู่ทั้งกรุงเทพอยู่ทั้ง ภาคใต้บ่ครับ นะครับ ภาคใต้ก็หลายพี่น้อง จังหวัดสงขลายะลาปัตตานีภูเก็ตก็มี โอ้ยอยากนอนพี่น้องเลย โอ้รอกอเกาตึงไหม เอารอลีเลยเนาะ <coughs> งามอยู่ กับย่องเจ้าของจักหน่อยก่อน ผู้ใดบ่ว่างามก็ตามเจ้าของนี่แหละว่าเจ้าของงามเจ้าของรอ ครับเนาะ เดี๋ยวไปนี่ ครับขอบคุณนะครับช่างจำปีบาร์เบอร์กันแล้วกันเด้อพี่น้องฮะ บ้านโพนขวาวหมู่ที่2บ้านเพื่อพลหมู่ที่2ครับทุ่งศรีเมืองสุวรรณร้อยเอ็ด นะครับมาพี่น้องโทรมาก็ได้เบอร์โทรเพิ่นนี่ล่ะ เบอร์โทรเบอร์หยังก่อน
เบอร์โทร 093
093
4852
4852
315
315พี่น้อง โทรมาได้ตลอด22ชั่วโมงเด้อพี่น้อง อีก2ชั่วโมงอย่าเป่าโทรครับไปประจินเขาจักหน่อยเนี่ยอะ อยู่ดีแม่กับขอบคุณพี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ในประเทศไทยนะครับขอบคุณทั้งช่อง TikTok ทั้งช่องยูทูบทั้งเพจข่าวสารบันเทิงพี่น้อง อยู่เขากันผมไปเลยเอ้าอยู่ดีครับสวัสดีครับผม